กราบสวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆเช่นเคยนะครับทักทายกันก่อนนะครับเมื่อวานมีใครได้ไปดู ไลฟ์สดในเพจ EA Sport FIFA Mobile บ้างที่มีผมมีพี่เจษโกยนะพี่ดีซอพี่ต๊อปร่วมงานกันนะครับจะมีไลฟ์สดแบบนี้ทุกสัปดาห์ทุกๆวันศุกร์2ทุ่มตรงนะครับยังไงฝากด้วยนะก็จะมีผมมีพี่โกมีอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆแวะเวียนกันมาให้ความรู้เรื่องกิจกรรม TOTY แล้วก็อัปเดตในสิ่งที่ทุกคนอยากรู้อยากทราบอะไรอยากถามอะไรลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ไม่ว่าจะเป็นในเพจของ EA Sport FIFA Mobile หรือในเพจผมในช่องผมพิมพ์ได้เลยว่าอยากให้พี่ๆทั้ง 4-5 คนตรงนั้นทำอะไรกันหรือชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้นะครับวันนี้ มันเป็นคอนเทนต์ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ไปไลฟ์สดนั่นแหละมันมีกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันพฤหัสนะครับเป็นกิจกรรมที่ทุกท่านสามารถเล่นได้และก็จะสามารถรับตัวนักเตะ เปเล่ระดับตำนานนะฮะ event icon ได้ฟรีๆเลยนะครับได้ฟรีๆเลยเนี่ยผมเปิดไว้แล้วเราจะเห็นได้ว่าทุกคนสามารถรับ ตัวผู้เล่นตรงนี้ได้นะครับอ่ะเรามาดูในกิจกรรมกันก่อนกิจกรรมเขาก็ อธิบายสั้นๆไว้นะครับอธิบายสั้นๆไว้แบบโอ้โหด้วยความรักนะ ในตำนานบราซิลคนนี้เนี่ยโอ้โหมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นบนโลกที่เขาทำไว้นะเปเล่โอ้ไม่ว่าจะเป็น ได้6ครั้งกับบราซิลแชมเปี้ยนชิพนะฟีฟ่าเวิลด์คัพ3ครั้ง767ประตูที่ทำไว้ในสถิติของตัวเองนะครับแล้วก็ นั่นแหละฮะเรื่องราวของ The King of the Beautiful Game หรือว่าราชาลูกหนังของเรานะครับเปเล่ เกิดขึ้นมากมายเป็นการสดุดีด้วยเพราะว่าทางด้านของเปเล่เพิ่งจะเสียชีวิตไปนั่นเองนะครับ อธิบายกิจกรรมง่ายๆก่อนกิจกรรมทุกท่านเข้ามาเล่นกิจกรรมนี้ทุกๆวันท่านจะสามารถรับ เปเล่ ที่เป็น event icon ตัวค่า OVR 108 ไปได้เลยและสามารถเลือกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็น CAM CF หรือ ST ที่คุณอยากได้ไปเลย1ตัวนะครับ ไปดูกิจกรรมกันก่อนกิจกรรมก็คือคุณเตะกับบอทอะทุกๆวันนะครับเพราะว่าแต่ละแมตช์เนี่ยมันจะ ปลดล็อกทีละวัน นะฮะปลดล็อกทีละวันแต่ผมอยากให้คุณอินกับตัวทางด้านของกิจกรรมแต่ละวันด้วยเพราะว่า ในตัวแมตช์การแข่งขันแต่ละแมตช์เนี่ยนะครับมันมีประวัติศาสตร์ของเปเล่อยู่ในนั้นด้วยเช่นแมตช์แรกนะครับเขาก็บอกว่า 7 July 1957 มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง already phenomenon at just 16 years old ที่จริงทุกคนแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับมันมีภาษาไทยแต่ผมพอดีผมใช้ภาษาอังกฤษไว้ Pele score in his international debut for Brazil ก็คือ เหมือนว่าเป็นแมตช์ถือกำเนิดนะฮะ ปรากฏการณ์ใหม่ตั้งแต่อายุ 16 ที่เปเล่ลงสนามให้กับทีมชาติบราซิล แล้วก็ ยิงได้ ยิงได้นะ ยิงได้นะครับ อ่ะ วันที่ 2 อันนี้คือเจออาร์เจนตินานะครับ แล้วก็วันที่ 2 เนี่ย 19 June 1958 ก็จะเป็นเจอกับเวลใช่ไหม Less than a year later Pele become a youngest goal scorer in history of FIFA World Cup ก็หลังจากที่เดบิวต์มาก็ประมาณเดือนหนึ่งเอ้ย ไม่ใช่ประมาณปีหนึ่งนะฮะ เปเล่ก็ โอ้โห สร้างสถิติมากมาย แล้วก็เป็นคนที่ยิงมากสุดในประวัติศาสตร์ของ FIFA World Cup นั่นเองฟุตบอลโลกนะครับ แมตช์ต่อไปที่กำลังจะปลดล็อกในอีก 12 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นเจอกับฝรั่งเศสเปเล่ stunned the world with hat trick against France in FIFA World Cup semi-final ก็เปเล่ทำให้ทั่วโลกตกตะลึงเลยสำหรับการยิงแฮตทริกใส่ฝรั่งเศสใน World Cup รอบ semi-final ก็คือรอบรองชนะเลิศนะครับ ต่อไปนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทีมชาติอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แฮะ ผมจำไม่ได้สวีเดนหรือเปล่า ไม่น่าใช่ ผมจำไม่ได้นะ ขออภัยนะ With Bronze against Sweden สวีเดนใช่ครับเปเล่ led Brazil to first FIFA World Cup and global icon was born ก็คือได้แชมป์โลกครั้งแรกของเปเล่นะครับ 29 June 1958 แล้วก็เหมือนแบบทั่วโลกได้เห็นแล้วว่านี่คือไอคอนคนใหม่ของโลกถือกำเนิดขึ้นมาแล้วนะ 30 เมษ 1962 นะครับ เจอกับเม็กซิโกเปเล่ dance through six Mexican defender to score one of FIFA World Cup greatest goal ก็คือเป็นจังหวะฉายอะเรียกว่าฉายเปเล่เนี่ยเลี้ยงหลบแบบเหมือนร่ายรำเข้าไปเลย ผ่านเกมรับของเม็กซิโก 6 คนเพื่อจะไปยิงประตูและถือว่าเป็นประตูที่ดีที่สุดประตูหนึ่งของการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ 11 October 1962 เปเล่ did not play professionally in Europe and yet he still dominate mighty Eusebio and European champion Benfica คือเขาไม่ได้เล่นที่ยุโรปนะครับสำหรับเปเล่เนี่ยเขาเล่นในบราซิล แล้วก็อันนี้ก็คือเขาได้เจอกับ European Champion เบนฟิก้าก็คือยูเซบิโอในแมตช์นี้นะครับ แล้วก็ 3 June 1970 เปเล่ score spectacular winner in the first match of the 197 FIFA World Cup อ่ะ ก็ไม่มีอะไร ก็เอาชนะได้ คือเหมือนเขายิงใน FIFA World Cup นะครับ 1970 อันนี้เจออังกฤษ deny by one the greatest save of time Pele in assist of the winner against defending champ England อ๋อก็เหมือนกับว่า ปฏิเสธ เขาเรียกว่าปฏิเสธอะไร ปฏิเสธทีมที่ดีที่สุดของโลกในเวลานั้นนะครับ แล้วก็เอาชนะไปได้ Assist on the winner นะครับ เปเล่ แปลผิดแปลถูกก็ขออภัยนะ ไปอ่านเอาได้นะ อันนี้ผมอ่านให้คร่าวๆนะครับ ไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ มีเมนูภาษาไทยอยู่นะครับ นี่ยิงฟรีคิก ทำให้บราซิลชนะเซอร์ไพรส์โรมาเนีย นะ แล้วก็ เปเล่ led the เซเลซาวเซเลซาวก็คือทีมชาติบราซิลนะครับ yet another world title forever his legacy as king of football โอ้โห นี่คือแมตช์ที่ทำให้ โดนสถาปนาเป็น the king of football เลยนะครับ ราชาลูกหนังเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาดูกันหน่อยว่า 3 ตัวนี้ตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ CAM เป็น skill boost long shot ซึ่ง skill boost มาที่ long shot ball control acceleration ขออภัย short passing อันนี้คือ speed ต้นนะครับ long passing ก็ บอลโยนบอลไกล short pass บอลใกล้บอลสั้น นะครับ คือด้วยความที่ตำแหน่งมันมาต่างกัน skill boost ต่างกันเนี่ย มันจะมีค่าพลังที่บางอย่างเนี่ยมันต่างกันนะครับ ผมอยากให้ดูตรง speed แล้วก็พวก finishing เป็นหลักก่อนนะ speed เนี่ย142 138 นะครับ ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นเนี่ย ตัวอื่นเนี่ย144 140 เห็นไหม อ่ะ146 142 ผมจะบอกเลยว่ามันอาจจะดู แย่นะ แต่ตัวเนี้ยยิงไกลน่าจะคมมาก เพราะ long shot มันจะปาเข้าไป 150 กว่านะครับ แล้ว shot power ก็ 150 อยู่แล้ว นะ ผมพยายามส่องดู หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันเท่า ๆกันหมดนะ shot power แต่ long shot เนี่ย ทางด้านของ CAM เหมือนจะดีที่สุดนะครับ เพราะมันเริ่มมา 150 เลย นะ แต่ว่าถ้าคุณเอาไปเล่นในตำแหน่งอื่นเนี่ย CAM มันก็อาจจะเล่นยาก แต่ผมว่าตัวนี้เนี่ย CAM ตัวนี้เนี่ย ใน Manager จะเก่งมากครับ ใน Manager จะเก่งมากนะ เพราะว่าการส่งบอล การจ่ายบอลเนี่ยมันดี แล้วก็ยิงไกลดีเนี่ย ผมว่าตัวนี้ใน Manager จะเก่งครับสำหรับ CAM ใครที่ชอบเล่น Manager ผมแนะนำ CAM นะครับ ส่วน CF เนี่ยหลายคนอยากจะเอาไปเล่นกัน เพราะว่าเล่นได้ทุกตำแหน่ง CF LF RF แล้วก็ CAM ST เนี่ยลด skill boost แค่1เท่านั้น และเป็นตัวแรกน่าจะเป็นตัวแรกเลยหรือเปล่า ที่ LF RF มันแบบไม่ลด skill boost อะ คือผมไม่แน่ใจว่า CF ตัวอื่นเป็นยังไงนะ ผมจำไม่ได้แต่ว่าเหมาะสมกับการเอาไปเล่นตำแหน่งเนี้ย ถ้ามีกองหน้าตัวเป้าหลักๆ ตัวใหญ่ๆ ตัวหนึ่งอย่างเช่น คุณมีดร็อกบา คุณมีฮาลันหรือว่าคุณมีตัวอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ย ผมว่าถ้าเล่นแผนที่เป็นหน้า LFRF แล้ว 1 ตัวเป็นเปเล่ อีกตัวหนึ่งคุณอาจจะเอาเป็นตัวที่ยิงไกลดีๆ มาอีกตัวหนึ่งก็โอเคนะ เนี่ยเหมาะกับแผนแบบนั้น แล้วก็ตัวเนี้ยผมว่า skill boost ดีที่สุดในบรรดา การเล่นเกมรุกนะครับ ถ้าคุณได้ skill boost second striker ไปความพริ้วในการเลี้ยง การบังคับแล้วมีวิ่งเร็วอีก sprint speed อีกกระชากหายได้เลยนะครับ ยืนตำแหน่งก็ดี finishing ก็ดี ตัวเนี้ยเป็นตัวที่หลายๆ คนน่าจะเล็งไว้แล้วก็เลือกเปเล่มากที่สุด ซึ่งต้องระวังนะครับ ถ้าคุณคิดจะขายมันอาจจะขายไม่ได้นะ S3 S3 ST finishing 100เนี่ย finishing มา 150 ก็คือตัวนี้จบสกอร์ดีที่สุด speed ดีที่สุดนะฮะ มันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นสวยหรู แต่ว่ามี speed ต้นนะ บวกเข้ามาให้อีก 15 การเลี้ยงบอลติดเท้า finishing ดี ยอดเยี่ยมนะครับ ใครที่อยากได้ตัวจบสกอร์ ใครที่เล่นแผนประมาณว่า 4-2-4 4-1-2-1-2 Y หรือ 4-1-1-2 Narrow ผมว่าเหมาะสมสำหรับเปเล่ตัว ST ตัวนี้นะครับ ก็เอาไปลองเล่นได้ ผมว่าหน้าคู่ดีกว่า ถ้าเล่นเปเล่ต้องหน้าคู่ เพราะหนึ่งเลยคือเขาหาช่องได้ หาช่องดีด้วย position เนี่ย 146 แล้วเห็นไหม คุณสามารถปล่อยเขาหาช่องได้ หรือจะเลี้ยงไปกับบอลแล้ว ให้อีกตัวหนึ่งหาช่องก็สามารถทำได้ แต่อย่างที่บอกผมว่าถ้าเลี้ยงไปกับบอลนะตัว CF อาจจะดีกว่า ส่วน Manager ผมแนะนำ CAM นะครับ Manager แนะนำ CAM แน่นอนเชื่อผมว่าดีแน่ ๆ นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย หรือใครมีความทรงจำดีๆ แล้วก็ชอบเปเล่ในจังหวะไหนของการใช้ชีวิตในลูกหนังเนี่ย ในวงการลูกหนังเนี่ยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อย ผมอยากจะไปไล่หาดูลูกต่างๆ ที่คุณคิดว่าเปเล่ทำไว้อย่างมหัศจรรย์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ